สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 นะคะ วันนี้มาพบกับคุณครูนวลพรรณ อัยกูลอีกแล้วนะคะ ใน EP ที่ 4 นะคะ เป็นไงกันบ้างคะ สบายดีกันใช่ไหมคะ วันหยุดที่ผ่านมา วันนี้นะคะ คุณครูจะมาเรียนเรื่องเครือข่ายของคอมพิวเตอร์นะคะ เป็นยังไงไปกันเลยค่ะ เครือข่ายบนคอมพิวเตอร์นะคะ เราก็จะมาเรียนกันเรื่องเครือข่ายคอมพิวเตอร์นะคะ การใช้อินเทอร์เน็ต ข้อปฏิบัติในการใช้อินเทอร์เน็ตนะคะ การค้นหาข้อมูล บริการบนอินเทอร์เน็ตนะคะ เรามาทำความรู้จักกับบริการบนอินเทอร์เน็ตกันนะคะ ว่าจะมีบริการอะไรบ้าง อย่างแรกเลยค่ะ บริการ Google ค่ะ บริการจะค้นหาข้อมูลข่าวสารต่างๆที่นักเรียนอยากรู้นะคะ 2 ค่ะ YouTube ค่ะ เป็นการบริการที่ให้ดูวิดีโอนะคะ 3 ค่ะ อีเมลนะคะ บริการส่งจดหมายอิเล็กทรอนิกส์นะคะ เครือข่ายสังคมออนไลน์นะคะ หรือโซเชียลเน็ตเวิร์กนะคะ ยกตัวอย่างเช่น Facebook นะคะ เป็นบริการพูดคุยและแลกเปลี่ยนความคิดเห็น โพสต์ภาพ สร้างกลุ่มเครือข่ายขึ้นมาเฉพาะได้ค่ะ นอกจาก Facebook แล้วนะคะ ก็ยังมี Twitter นะคะ Instagram แอปพลิเคชัน LINE นะคะ และอื่นๆอีกมากมายนะคะ นักเรียนเคยเห็นแอปพลิเคชันเหล่านี้แล้วใช่ไหมคะ อยู่หน้าจอโทรศัพท์ของนักเรียนอยู่นี่เองนะคะ และนักเรียนเคยใช้แอปพลิเคชันเหล่านี้บ้างไหมคะ เรามาทำความรู้จักกับเครือข่ายคอมพิวเตอร์กันดีกว่าค่ะ ความหมายและมีวิวัฒนาการอย่างไรนะคะ ในสมัยโบราณ การสื่อสารของมนุษย์จะใช้เครื่องมือที่มีอยู่ตามธรรมชาตินะคะ หรือสิ่งที่หาง่ายได้ง่ายนะคะ เช่น การส่งสัญญาณในระยะใกล้นะคะ ก็จะใช้การเคาะการตีให้เกิดเสียง อย่างเช่น ท่านผู้ใหญ่บ้านเนี่ยเรียกคนในหมู่บ้านนะคะ ก็จะใช้เกาะไม้เพื่อส่งสัญญาณในการเรียกนะคะ หรือ อันที่สอง นักเรียนเคยได้ยินไอ้นี่ไหมคะ กิ่งหรือออดเพื่อส่งสัญญาณในการหมดชั่วโมง อันนี้ก็จะเป็นการใช้การส่งสัญญาณเพื่อระยะใกล้นะคะ ส่วนในระยะไกลก็จะใช้การส่งสัญญาณแบบควันนะคะ หลังจากนั้นนะคะก็จะมีการพัฒนาการเจริญก้าวหน้าของวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะคะ ทำให้มีอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยใช้สำหรับในงานมากมายเลย ภาพแรกนะคะก็จะเป็นการตีเกาะไม้เพื่อส่งสัญญาณเสียงนะคะ อันที่สองนะคะก็เป็นการกดออกเพื่อส่งสัญญาณเสียงนะคะ การใช้งานคอมพิวเตอร์ส่วนบุคคลในยุคแรกๆนั้นนะคะ ก็จะเป็นเครื่องที่ใช้งานแยกส่วนประกอบอื่นๆนะคะ หากต้องการเชื่อมต่อกับอุปกรณ์อื่นๆ ก็จะนำอุปกรณ์อื่นๆเนี่ยมาต่อเข้ากับเครื่องนะคะ เช่นนะคะ ต่อเข้าเครื่องพิมพ์ ต่อกับอุปกรณ์เก็บข้อมูลนะคะ และถ้าหากเราต้องการคัดลอกไฟล์จากเครื่องหนึ่งไปยังอีกเครื่องหนึ่งนะคะ ก็ต้องใช้วิธีนำเข้าข้อมูลในหน่วยความจำสำรองนะคะ เช่นนะคะ แผ่นดิสก์นะคะ แล้วนำหน่วยความจำสำรองนั้นนะคะ ไปใช้กับเครื่องที่ต้องการใช้นะคะ ต่อมานะคะ มีการนำคอมพิวเตอร์หลายๆเครื่องนะคะ และอุปกรณ์เทคโนโลยีที่จำเป็นนะคะ ต่อกับการใช้งานนะคะ มาเชื่อมต่อกันมากกว่า1เครื่อง ไปยังเครือข่ายคอมพิวเตอร์ ทำให้ย้ายข้อมูลสำรอง และใช้อุปกรณ์ต่างๆนะคะ ร่วมกันได้สะดวกมากขึ้น และเมื่อเครือข่ายมีขนาดใหญ่มากขึ้นนะคะ จะทำให้ระบบสายโทรศัพท์มาเป็นสื่อในการเชื่อมต่อนะคะ จนปัจจุบันคอมพิวเตอร์สามารถเชื่อมต่อกันเป็นเครือข่ายขนาดใหญ่ได้ทั่วโลก หรือที่เราเรียกว่าอินเทอร์เน็ตนะคะ ภาพแรกนะคะ ก็เป็นการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตชนิดใช้สายสัญญาณนะคะ ส่วนภาพที่2นะคะ เป็นการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตชนิดไม่ใช้สายสัญญาณนะคะ ที่เรารู้จักกันว่า Wi-Fi นั่นเองนะคะ หลังจากที่เราเรียนไปเรียบร้อยแล้วนะคะ คุณครูก็จะมีใบงานที่มอบหมายให้นักเรียน1ใบนะคะ ดูไปพร้อมคุณครูเลยค่ะ ให้นักเรียนนะคะ ตีกรอบนะคะ เขียนชื่อชั้นนามสกุลเลขที่ให้ชัดเจนนะคะ วิชาคอมพิวเตอร์นะคะ ให้นักเรียนนะคะ เขียนยกตัวอย่างเครือข่ายคอมพิวเตอร์นะคะ บนอินเทอร์เน็ตนะคะ ทั้งหมด 4 อย่างนะคะ คุณครูให้ตัวอย่างนะคะ เช่นอันแรกเลยที่ครูให้ตัวอย่างไปก็คือ บริการ Google นะคะ บริการค้นหาข้อมูลนะคะ ให้นักเรียนเสร็จแล้วก็ระบายสีวาดรูปให้เรียบร้อยนะคะ เสร็จแล้วประเมินตนเอง ส่งในไลน์ส่วนตัวของคุณครูนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ